กลับมาติดตามกันต่อนะคะในช่วงที่ สอง ของรายการ Smart Money นะคะสำหรับเรื่องของลงทุนอย่างไรกับนักลงทุนมืออาชีพค่ะ คุณผู้ชมคะต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะเราได้ทำความเข้าใจกันไปแล้วนะคะว่าความแตกต่างระหว่างเรื่องของกอง trust เพื่อลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่า REIT กับกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบเดิมณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะคะแล้วก็แง่มุมที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นจะส่งผลในเชิงบวกหรือลบกับตลาดนักลงทุนรวมทั้งผู้ที่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบไหนนะคะวันนี้มาศึกษากันต่อนะคะว่าแล้วในส่วนของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจาก REIT มีผลบังคับใช้ตลาดนั้นจะมีการปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหนนะคะรวมทั้งก่อนที่ REIT จะมีผลบังคับใช้นะคะเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์บ้างค่ะร่วมพูดคุยพร้อมกันนะคะกับทางด้านของคุณชวินดา หาญรัตนกูลนะคะรองกรรมการผู้จัดการสายงานกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์บลจ.กรุงไทยค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะคุณชวินดาถึงเรื่องของกอง REITs กับกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบปัจจุบันนะคะถ้าถามความคืบหน้าล่าสุดก่อนนะคะว่าในส่วนของ REIT เองนะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนใดแล้วก็เรากำลังรอกฎเกณฑ์ในรูปแบบไหนและคาดการณ์ว่าจะมีผลบังคับใช้ในช่วงเวลาไหนคะ
น่าจะใกล้คลอดแล้วนะคะ
ค่ะ
คือกลต.ก็ไปเยอะมากแล้วกับการร่างกฎเกณฑ์นะคะ แต่เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในช่วงของการ สรุปงวด แล้วก็แก้ไขบางประเด็นที่อาจจะเป็นข้อติดขัดในการดำเนินดำเนินการนะคะหมายถึงว่า
ค่ะ
ปฏิบัติงาน
อือฮึ
ในแง่ของกองทุนกองรีทนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าตอนนี้เข้าไปเยอะแล้ว
ค่ะ
และคิดว่าน่าจะภายในปีนี้
อือฮึ
ที่กลต.น่าจะสามารถประกาศออกมาใช้ได้
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่ REIT จะประกาศใช้เราจะเห็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยออกมามากขึ้นหรือเปล่าคะเพื่อผู้ประกอบการจะได้ไม่ต้องเสียภาษีหรือแม้แต่แง่มุมที่อาจจะได้รับผลกระทบหลังจาก REIT มีผลบังคับใช้
จริงๆต้องบอกว่า อาจจะมีผลกระทบ แล้วก็อาจจะมีการยื่นขอ
ค่ะ
จัดตั้ง ใน เนื่องจากว่ากลต.บอกว่าการหลังจากที่ตัว REIT ประกาศบังคับใช้นะคะ จะยังให้กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยื่นจัดตั้งได้อีกหนึ่งปี นับจากวันที่ประกาศ
อืม
เพราะนั้นเชื่อว่าตัวกองทุนอสังหาริมทรัพย์ก็ยังคงดำเนินการต่อไปนะคะ
ค่ะ
ไม่สะดุดไม่ถามว่ากระจุกตัวแล้วมีการมายื่นขอจัดตั้งเยอะขึ้นไหม น่าจะเป็นไปตามปกตินะคะ อาจจะมีมากขึ้นกว่าปกติ เนื่องจากว่า คือความคุ้นเคยด้วยใช่ค่ะ
หลากหลายมากขึ้น
คือตัวความคุ้นเคยในเรื่องของกองทุนอสังหากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์มีกับนักลงทุนมากนะคะเพราะฉะนั้นบางทีการอธิบายก็ไม่ต้องใช้
ค่ะ อืม
การอธิบายมาก ผู้ประกอบการเองก็คงอยากจะ นำตัวอสังหาริมทรัพย์เข้าในส่วนของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีผลกระทบในแง่ของการยื่นขอจัดตั้งบ้าง
ค่ะ อืม
ค่ะ
อย่างนี้เองเราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแง่มุมของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้ามองแล้วคนไทยกับการลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์แบบเดิม คุ้นเคยกันมานานแค่ไหน แล้วก็ส่วนเพิ่มของนักลงทุนที่เข้ามาในตลาดแบบเก่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆบอกว่าบอกได้เลยนะคะว่าปีนี้เป็นปีที่นักลงทุนเข้ามาลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างมาก
ค่ะ
แล้วก็มีความเขาเรียกว่ากระจายกระจายนักลงทุนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
จากกองสุดท้ายที่เราจัดตั้งไปนะคะ เราพบว่าเอ่อเราก็ตกใจเหมือนกันว่านักลงทุนลงทุนในกองนี้เยอะมากนะคะ
อืม
คือเอ่อ
เพราะอะไรคะมองว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าชื่อด้วยของทรัพย์สินที่ลงทุน
ค่ะ
การลงทุนของนักลงทุนเนี่ยปัจจุบันถามว่ายังเป็นกลุ่มที่ไม่กว้างเหมือนกับการลงทุนในตราสารหนี้ตราสารทุนนะคะ แต่การขยายฐานลูกค้าฐานลูกค้านักลงทุนในส่วนนี้เนี่ยมีมาต่อเนื่อง
อือฮึ
กองทุนประเภทนี้เกิดขึ้นมามากกว่า ห้า ปี
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นักลงทุนก็จะได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างสม่ำเสมออย่างที่เขาคาดนะคะ
ค่ะ
จะมีบางกองบ้างที่อาจจะไม่สามารถดำเนินการตามที่เขาคาดหวังได้นะคะ
อือฮึแต่ก็เป็นส่วนน้อยไหมคะ
แต่โดยส่วนใหญ่ใช่น่าส่วนน้อยมากนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นไปตามคาดหวัง เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็จะมีการปากต่อปากบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
ทำให้ฐานลูกค้าหรือนักลงทุนนี้เยอะขึ้น
อือฮึ
โดยเฉพาะหลังๆเนี่ยก็จะมีการพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับกองทุนประเภทนี้มากขึ้นนะคะ นักลงทุนก็โทรเข้ามาถามบลจ.ค่อนข้างเยอะ
อือฮึ ค่ะ
นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปัจจุบันดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้อนี่ค่อนข้างมาก ค่อนข้างแรง ตัวตัวดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำ ขณะที่เงินเฟ้อค่อนข้างสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็คงจะต้องหาอะไรที่เป็นใหม่ๆ
อือฮึ
ที่สามารถทำให้เงินเขางอกเงย
ค่ะ
ขึ้นได้นะคะ นั่นก็คือกองทุนอสังหาก็เป็นตัวหนึ่งนะคะ ที่นักลงทุนที่รู้จักที่จะบริหารเงินตัวเองเนี่ยเข้ามาเสาะหาและเข้ามาดูว่า
อืม
เอ๊ะ อันไหนที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
คำถามเข้ามาค่อนข้างเยอะต่อวันค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้การเปลี่ยนจากกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์แบบเดิมไปเป็น REIT เนี่ย มองว่าจะเป็นนักลงทุนกลุ่มเดิมหรือเปล่าคะ
น่าจะเป็นกลุ่มเดิมนะคะ เพราะว่าเอ่อเราคาดหวังว่าจะเป็นช่วงแรกก็คือนักลงทุนกลุ่มเดิม
อืม ค่ะ
ในระยะหนึ่งที่ผ่านไปก็คงจะกระจายมากขึ้นนะคะ
อือฮึ
แล้วก็มีความเข้าใจจริงๆต้องบอกว่าด้วยวัตถุประสงค์เองสองรูปแบบนี้ไม่ได้ต่างกันนะคะ แต่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะดูหลักๆว่าผลตอบแทนเขาได้พอใจไหม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทรัพย์สินเป็นอะไรนะคะ แล้วโอกาสที่จะบริหารจัดการแล้วได้ผลตอบแทนต่อเนื่องมีหรือเปล่า หลักๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันระหว่างตัว
อืม
REIT เองหรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดผลตอบแทนเขายังคงได้รับเป็นที่พอใจเนี่ยก็เชื่อว่า ก็คือนักลงทุนชุดเดิม แล้วก็อาจจะเป็นนักลงทุนชุดใหม่ที่อยากจะเข้ามาลองดูนะคะว่ามีประสบการณ์กับกองประเภทนี้ คือจะเป็นการเราเชื่อว่านะคะว่าจะเป็นการพัฒนาต่อเนื่องของกองทุนอสังหาริมทรัพย์มากกว่าถ้ามองในรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงให้เข้าทันให้ให้อย่างที่กลตพูดคือให้เข้าสู่สากลมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
วันนี้จริงๆต้องบอกว่าต่างประเทศเขาก็มองกองทุน property fund ของเราเนี่ยเป็น REIT นะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ภายใต้พรบ
อืม
trust เท่านั้นเองแต่เวลาการมองเมืองไทยแล้วก็จับเมืองไทยเข้าไปรวมเป็นประเภท
ค่ะ
REIT เนี่ยเขาจะเขาจะใช้ถึงแม้เราจะอยู่ภายใต้ property fund แต่เขาก็มองว่าเป็น REIT ตัวหนึ่ง
อื
นะคะเพราะฉะนั้นถามว่า
ม
ไม่ได้มีความแตกต่างกันจนกระทั่งนักลงทุนจะต้องมาปรับตัวใหม่อะไรถึงขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ มีแค่รายละเอียดปลีกย่อยเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กอง REIT เองถ้ามองเรื่องของแง่การลงทุนผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับแล้วนะคะ สินทรัพย์เองทางด้านของคุณชวินดาก็บอกว่าผู้ประกอบการมีโอกาสมากขึ้นในหลากหลายสินทรัพย์ที่เป็น asset ที่เป็นอสังหาเข้ามาลงทุนใช่ไหมคะ ความหลากหลายตรงนี้น่าจะสร้างความคึกคักให้กับตลาดกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ได้มากน้อยแค่ไหนนับจาก REIT มีผลบังคับใช้คะ
เอ่อเราเชื่อว่าจะมีหลากหลายประเภทเข้ามานะคะเอ่ออย่างเช่นเดิมเนี่ยกลตบอกว่าตัวโรงพยาบาลไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเข้าใจว่าจะมีบลจหลายบลจที่พยายามที่จะลองขอกลตดูซิว่าได้หรือเปล่าแต่ภายใต้ตัว
ค่ะ
Property Fund เองเนี่ยไม่ได้
อือฮึ
นะคะเพราะนั้นก็จะเข้าเกณฑ์ REIT เลย
ค่ะ
นะคะซึ่งสามารถทำได้ตรงนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินประเภทใหม่ที่เข้ามาอยู่ในกองทุนตอนนี้ถามว่ามองเห็นชัดเจนว่าจะมีทรัพย์สินนอกจากตัวโรงพยาบาลหรืออะไรหรือเปล่าก็พอมองเห็นบ้างนะคะแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าจะมีการ
อืม
ก่อนที่จะเอาเข้ากองทุนเราต้องมีการศึกษาให้ชัดเจนก่อนก่อนว่าทรัพย์สินหลากหลายประเภทที่จะเข้ามาเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า
อือฮึ
รายได้สม่ำเสมอไหมอะไรต่างๆเหล่านั้นนั้น Fund Manager อาจจะต้อง พิจารณาก่อนที่จะเข้ามานะคะ
ค่ะ ความหลากหลายน่าจะได้เห็นแต่ก็ต้องมีการพิจารณาแล้วก็ดูในส่วนของ
ได้เห็น
condition ว่าผลตอบแทนจะ match กับนักลงทุนที่ต้องการหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะจริงๆหลักการก็เหมือนกันก็คือเป็นทรัพย์สินที่ได้รับจากค่าเช่านะคะสม่ำเสมอคราวนี้บางทรัพย์สินเนี่ยที่จะเข้ามาใหม่ๆ
ค่ะ
จริงๆวันนี้ต้องบอกว่า Property Fund เองก็สามารถลงทุนได้ในตัว ทรัพย์สินหลากหลายแล้วเหมือนกันนะคะในส่วนตัวคิดนะคะแต่ว่าด้วยความที่อยากกลตอยากจะให้เอาเกณฑ์สากลก็คือใช้ปรับเป็น
อืม
REIT เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทรัพย์สินก็เลยจะมากขึ้นให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าตัว Property Fund ถึงแม้ Property Fund จะเยอะอยู่แล้วแล้วก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นตัวหลากหลายเองเนี่ยเราก็ต้องมานั่งสกรีนละต้องมานั่งคัดเลือกแล้วว่าไอ้ตัวหลากหลายอันใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าเหมือนกัน
ค่ะ อืม ก็ต้องทำการบ้านหนักมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ
นะคะ ต้องทำการบ้านใช่ค่ะ
หากใครที่ชอบลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านรูปแบบของกองทุนรวม หรือว่าลงทุนด้วยตนเองนะคะ มองว่าสิ่งที่เขาควรรู้กับการเปลี่ยนแปลงจาก Property Fund แบบเดิมมาเป็น REIT เนี่ย สิ่งที่คุณชวินดาอยากบอกกับเขามีอะไรบ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะคะนักลงทุนต้องมีความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะลงทุน
ค่ะ
นะคะ ตัวกองทุน REIT หรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจริงๆวัตถุประสงค์เหมือนกันเพราะฉะนั้นการดูทรัพย์สินประเภทนี้เนี่ยต้องถือว่าไม่ใช่ทรัพย์สินที่ เสี่ยงต่ำ
ค่ะ
อยู่ในระดับปานกลางถึงสูงนะคะและแต่ประเภทของทรัพย์สินเพราะฉะนั้นเราอยากจะให้นักลงทุนเข้าใจจริงๆก่อนลงทุนนะคะดูให้ครบ
อืม
วันนี้เวลาเราบอกว่าเราไปลงทุนตรงในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยบางทีคนที่เป็นเจ้าของเงินเองเนี่ย ลงทุนคืออยากได้ก็จะซื้อ
ค่ะ
ไม่ได้วิเคราะห์เข้าไปลึกซึ้งขนาดนั้นแต่ขณะที่เป็นตัวกอง Property Fund หรือกอง REIT อนาคตเนี่ย เราดูกันลึกซึ้งมากนะคะมีการทำเราเรียกว่า
อือฮึ
due diligence คือไปตรวจสอบทรัพย์สินนะคะให้ครบทุกทุกแง่ทุกมุมที่ควรจะตรวจสอบเพราะฉะนั้นจริงๆเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
property manager เองได้ทำโทษค่ะ fund manager เองก็มีการดำเนินการอยู่แล้ว
อือฮึ
ซึ่งเวลาเราจะไปขายของหรือจะไปชักชวนนักลงทุนมาลงทุนเนี่ย เราอยากจะบอกนักลงทุนว่าอยากจะให้เข้าใจในจุดหลายๆจุดที่ควรจะรู้นะคะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราลงทุนเราจะได้สบายใจ
อืม
เราจะรู้เลยว่าเงินที่เราไปลงทุนนั้นน่ะมีความผันผวนหรือเปล่าถ้ามีความผันผวนเกิดจากอะไร
ค่ะ
นะคะเหล่านี้เนี่ยมีคนตอบให้นักลงทุนอยู่แล้วมีคนจะอธิบายให้ฟังอยู่แล้ว
ค่ะ
ขอให้ถามนะคะขอให้ถามเพราะจริงๆเวลาเราจะมาลงทุนอะไรใหม่ๆบางทีเราไม่รู้จะเริ่มที่ไหน
ค่ะ
นะคะเริ่มต้นด้วยการถามดีกว่า
อืม
ถามในสิ่งที่คิดว่า เราเป็นเจ้าของเงิน แล้วคิดว่าเราจะไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ชิ้นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เราควรจะรู้อะไรบ้าง
อือฮึ
นะคะ คนถามได้โดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายคือถาม Fund Manager หรือถาม Marketing นะคะที่เขาจะ
ค่ะ
ต้องตอบให้ได้
อือฮึ
ว่านะคะว่านักลงทุนควรจะดูอะไรบ้างเหล่านี้เนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นอะไรที่ยากที่จะถามนะคะอยากจะให้อยากจะบอกนักลงทุนว่าถ้าตัวเองเข้าใจความเสี่ยงที่ตัวเองจะลงทุนแล้ว
อืม ค่ะ
ตัวเองจะลงทุนอย่างสบายใจ จะรู้ทันทีนะคะว่าเราควรจะซื้อเมื่อไหร่ควรจะออกเมื่อไหร่ควรจะเข้าเมื่อไหร่เพราะนั้นเราจะบริหารเงินได้เขาเรียกว่าคล่องตัวมากขึ้นมากกว่าที่จะลงทุนไปแล้วแช่อยู่เลยบอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงต่อดี
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะคะบางที บางลูกค้าเนี่ยจะเป็นคนบอกเราเลยว่า เขาลงทุนมาเป็นระยะเวลานานนะคะบางทีเขาจะเป็นคนบอกเลยว่า
ค่ะ
ทรัพย์สินนั้นมีการเปลี่ยนแปลง property manager นะเข้าไปดูหน่อยสิครับว่า เขาบริหารเหมือนเดิมไหม
อืม
หรือเขาจะมีความมี commitment หรือมีความเขาเรียกว่า ความมั่นใจให้กับการบริหารจัดการทรัพย์สินนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะนั้นเขาจะเป็นคน
นี่คือสิ่งที่ลูกค้าบอก
นั่นเป็นคนลูกค้าบอกนะคะอันนี้คือลูกค้าที่ติดตามข่าวสารและติดตามข้อมูลตลอดเวลาเพราะข้อมูลนี้มีให้อยู่แล้วในตลาดหลักทรัพย์นะเพราะฉะนั้นไม่ได้ยากที่จะหา
ค่ะ อือฮึ
แต่เขาแต่ขึ้นอยู่ว่าใครจะเป็นคนติดตามข้อมูลมากกว่ากันอย่างนักลงทุนรายที่ที่ที่ได้เรียนให้ทราบเนี่ยคือเป็นคนติดตามชัดเจน
ค่ะ อือฮึ
เรายังศรัทธาเลยว่าอืมอย่างเงี้ยคือนักลงทุนที่เราต้องการ
ค่ะ
คือรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรรู้ว่ากองทุนนั้นจะมีผลกระทบไหมหากมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ property manager
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนั้นสำคัญที่สุด
อือฮึ
พอเราลงแล้วเราต้องรู้ว่าเรา ตัวบริษัทหรือตัวกองทุนนั้นจะดำเนินหรือว่าเขาเรียกว่าหาผลประโยชน์ให้เราได้ดีต่อเนื่องหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ถ้าลองเปรียบเทียบนะคะคุณชวินดากับกองที่เป็น Property Fund เดิมนะคะ ถ้าเขาแปลงไปเป็น REIT เนี่ย สิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงไปกับตัวนักลงทุนเอง ทั้งนักลงทุนบุคคล นักลงทุนสถาบันเนี่ย สิ่งที่จะเห็นได้ชัดเลยมีอะไรบ้างอะคะ
เอ่อได้ชัดก็คงเรื่องของกฎเกณฑ์กติกาที่ต้องเข้าไปอยู่ภายใต้ตลาดทุนเลยก็คือต้องมีการเขาเรียกว่าปรับตัวให้เป็นหุ้นตัวหนึ่งหรือว่าเป็นบริษัท
ค่ะ ค่ะ
listed ตัวหนึ่งจริงๆ
อือฮึ
นะคะกฎจะอยู่ภายใต้อันนั้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องเราจะต้องทำหรือว่าตัว
อืม
REIT Manager เองต้องทำแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือเปลี่ยนแปลงให้เข้ารูปแบบที่เรียกว่าเป็น standard มาตรฐานสากล
ค่ะ
นะคะนักลงทุนถามว่าต้องดูอะไรก็ตัวนักลงทุนเองเชื่อว่าไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมาก
ค่ะ
นะคะจะต้องดูเหมือนปกติที่ดูอสังหาริมทรัพย์นั่นแหละค่ะ
อือฮึแล้วผลตอบแทนของเขาจะน้อยลงไหมคะ
น่าจะมีผลกระทบ
ถ้าเปลี่ยนจากกองเดิมไปเป็น REIT เนี่ย น่าจะได้รับผลกระทบด้วย
คือในแง่ของตัวนักลงทุนเองเนี่ยอย่างเช่นนักลงทุนสถาบัน
ค่ะ
นะคะจะน่าจะได้รับผลกระทบในส่วนของผลตอบแทนที่เกิดจากเงินปันผล
อือฮึ
นะคะนักลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดาอาจจะไม่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ก็อาจจะรู้สึกบ้างคือขึ้นอยู่กับว่าเราเขาเรียกว่าในอนาคตนี่เวลาเราจะสร้างกองทุนขึ้นมากองหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ผลตอบแทนเป็นสิ่งที่ REIT Manager จะต้องเป็นคนคอยพิจารณา
ค่ะ
นะคะแล้วก็เหมาะสมกับกาลเวลาในเวลานั้น
อือฮึ
ถ้าการ structure ออกมาและได้ผลตอบแทนที่เหมาะสมในเวลานั้น
ค่ะ
นักลงทุนบุคคลก็ไม่น่าจะเป็นกังวลแต่นักลงทุนที่น่าจะกังวลก็คือนักลงทุนสถาบัน
สถาบัน
นะคะที่ต้องเสียภาษี
อื
นะคะเพราะฉะนั้นตัวภาษีที่มีมากขึ้นเขาก็ต้องมาคิดพิจารณาแล้วล่ะว่าหักภาษีต่างๆออกไปเน็ตหรือว่าสุทธิของเขาควรจะได้เท่าไหร่
ม ค่ะ อื
ตัวนั้นจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวทำให้นักลงทุนสถาบันเองเนี่ย
ม ตัดสินใจได้
ใช่
ว่าควรจะลงทุนใน REIT หรือไม่
หรือไม่ลงทุน ถูกค่ะ
อืมความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต้องยอมรับว่า
ค่ะ
condition เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สร้างในแง่มุมของความคึกคักให้กับตลาดกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะคะ และที่สำคัญก็คือน่าจะตอบโจทย์เรื่องของความเป็นมาตรฐานสากลให้กับตลาดได้มากขึ้นด้วย ในฐานะที่คุณชวินดาเองอยู่ในตลาดนี้มาอย่างยาวนานนะคะ มองว่าในแง่มุมของ REIT ที่เข้ามาในตลาดบ้านเราตรงนี้นะคะ ถือว่าทางด้านของตลาดเมืองไทยเนี่ยพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
เรื่องของ REIT เนี่ยออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะน่าจะประมาณสามปี
ค่ะ
ทุกคนก็รับทราบมาแล้วว่าในที่สุดเนี่ย license ที่เป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์จะต้องถูกแปลงหรือเข้าไปสู่เราเรียกว่าพรบ Trust ก็จะต้องไปจัดตั้งภายใต้พรบนั้นแทน
ค่ะ
นะคะรูปแบบเราทราบมานานแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนก็ได้มีการเตรียมพร้อมพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็พยายามเข้าใจใน structure ใหม่ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราไม่เชื่อว่า
อือฮึ
ตัวเองเชื่อว่าทุกๆคนก็พร้อมที่จะรับในสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับตลาดเรานะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่น่าจะเหลือบ่ากว่าแรงแล้วก็
อือฮึ
การแต่อาจจะมีเรื่องหนึ่งที่จะต้องที่ยังต้องพิจารณาต่อก็คือว่าการที่จะมาเป็น REIT Manager หรือการเป็น Trustee จะต้องมีการขอ License ใหม่ตัวนั้นจากกลต.นะคะก็ต้องมีการเตรียมพร้อมว่าเราพร้อมหรือเปล่าที่จะเป็น
อืม ค่ะ
REIT Manager เราพร้อมหรือเปล่าที่จะเป็น Trustee เพราะหน้าที่อาจจะมีมากขึ้นกว่าเดิม
มีเสียงบ่นจากผู้ประกอบการไหมคะ กับการเปลี่ยนเป็น REIT แบบนี้
เอ่อเชื่อว่ามีค่ะ <laughs> เชื่อว่ามี
ค่ะ <chuckles> อือฮึ
คือคือเชื่อว่ามีสำหรับคนที่อาจจะจัดตั้งกองไปแล้วนะคะว่าอาจจะทำให้เกิดเขาด้วยความที่คุ้นเคยนะคะแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าเป็นประโยชน์ที่ได้ได้กันมาต่อเนื่องเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกเอ่ออาจจะถึงความเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้เนี่ยมันอาจจะกระทบในแง่ในแง่ของผลประกอบการต้นทุนด้วยนะคะต้นทุนที่ผู้ประกอบการอาจจะต้องเจอนะคะแล้วก็ผลตอบแทนที่อาจจะต้องเจอ
อืม ค่ะ ต้นทุน อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเขาก็ต้องคือทั้งหมดทั้งปวงก็มาอยู่ที่ว่าทุกคนตกลงกันได้ไหมในเรื่องของเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ของนักลงทุนผลประโยชน์ของผู้ประกอบการเองถ้าคุยกันรู้เรื่องก็ก็ไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะคะ
นี่คือแง่มุมที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะคะจาก Property Fund แบบเดิมนะคะมาเป็นในแง่ของ REIT นะคะซึ่งถือเป็นกอง Trust นะคะแล้วก็ทำให้กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไปอยู่ภายใต้ของพรบ Trust นะคะแล้วก็จะทำให้เป็นเปรียบเสมือนกับหลักทรัพย์ตัวหนึ่งคล้ายๆกับหุ้นเนี่ยมากขึ้นด้วยนะคะซึ่งก็แม้ว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตลาดนะคะแล้วก็หลายคนรอจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะคะว่าท้ายที่สุดกฎเกณฑ์ที่ออกมานั้นจะเป็นในรูปแบบไหนภายในปีนี้เราคงจะได้ทราบกันแต่ก็น่าจะสร้างแง่มุมบวกนะคะให้กับตลาดไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากขึ้นนะคะในแง่ของ asset ที่เข้ามาระดมทุนนะคะหรือแม้แต่เรื่องของนักลงทุนเองที่อาจจะต้องทำความเข้าใจนะคะแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ REIT จากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยนะคะนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะคะกับทางด้านของคุณชวินดา หาญรัตนกูลค่ะรองกรรมการผู้จัดการสายงานกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์จากบลจ.กรุงไทยขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะและนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันสำหรับรายการ Smart Money ในวันนี้นะคะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะอยากจะได้รายละเอียดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะจากทางด้านของ Property Fund แบบเดิมมาเป็น REIT นะคะทางด้านของคุณชวิดาใจดีนะคะจะมีข้อมูลมาแบ่งปันกันด้วยนะคะเดี๋ยวลองเข้าไปขอได้นะคะที่ Facebook Fanpage นะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะมีการส่งอีเมลให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ขอมานะคะส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
Whenever I climb, I am followed by a dog called Ego. เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันป่ายปีนขึ้นไป จะมีเจ้าสุนัขตัวหนึ่งตามติดไปด้วยเสมอ มันมีชื่อว่าอัตตา เฟรดริก นิเช่ นักปรัชญาชาวเยอรมัน